สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมที่ดินนะครับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลเขาชะงุ้มนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นที่ดินอยู่ในชุมชนน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมใช้นะครับ อยู่ในชุมชนที่ไม่แออัดนะครับมีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอยู่รอบข้างนะครับเป็นวิวทุ่งนาวิวภูเขาปลูกหญ้าให้วัวกินนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับอันนี้เป็นแปลงที่เราจะนำเสนอนะครับก็คือ แปลงที่อยู่ด้านหลังผมด้านหน้าก็มองเห็นวิวภูเขานะครับแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้าสิบหก ตารางวานะครับรายละเอียดก็คือ หนึ่ง เราถมให้แล้วติดถนนสาธารณะ น้ำประปาไฟฟ้าถึงหน้าที่ทุกแปลงนะครับปรับถมให้แถมรั้วด้านหน้าเป็นคอกม้านะครับรอบที่ดินนี่คือเป็นรั้วลวดหนามทั้งหมดนะครับรั้วลวดหนามเจ็ดชั้นสูงเมตรห้าสิบนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวานะครับเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับท่านใดที่สนใจแปลงนี้สามารถจองได้เลยโฉนดพร้อมโอนนะครับด้านหน้านี้ติดถนนประมาณ สิบหก เมตรนะครับลึกลงไป ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมตรนะครับขนาดกำลังดีสำหรับที่จะไปปลูกบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านหลังที่สองของทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงอีกแปลงหนึ่งครับที่เป็นจุดพีคเหมือนกันวิวสวยเป็นวิวภูเขาเหมือนกันนะครับเนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวาไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าแปลง เก้าสิบหก ตารางวาแล้วนะครับ แปลงนี้ เสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมโอนนะครับฟรีโอนค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะครับลูกค้าจ่าย สามแสนห้าหมื่น บาทรับโฉนดกลับบ้านได้เลยนะครับแปลงนี้ก็คือเราล้อมรั้วให้หมดแล้วนะครับเป็นรั้วลวดหนามเจ็ดชั้นด้านหน้ามีรั้วคอกม้านะครับ น้ำประปาถึงหน้าแปลงนะครับไฟฟ้าถึงหน้าแปลงนะครับ แปลงนี้เราจะได้วิวที่สวยงามมากนะครับเป็นวิวภูเขาด้านหน้าปลูกบ้านเปิดประตูออกมาเห็นภูเขาเต็มตาเลยครับแปลงนี้ค่อนข้างสวยครับวิวรอบข้างก็จะเป็นเป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งหญ้านะครับทางเข้าเข้ามาจากถนนหลักนะครับ ห้าร้อยเมตรนะครับเข้ามาในโครงการนี้อีกแปดสิบเมตรนะครับเป็นถนนหินเกตนะครับกว้างหกเมตรนะครับเข้ามาในโครงการนี้เป็นถนนห้าเมตรนะครับเป็นถนนหินคุกเหมือนกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เดินทางจากตัวเมืองราชบุรีเพียง ยี่สิบ นาทีนะครับเดินทางไปปั๊มปตทเซเว่นห้ากิโลครับโดยเฉลี่ยก็คือประมาณเจ็ดนาทีนะครับที่ออกไปห่างจากโครงการพระราชดำรินะครับ ของในหลวงรเก้าเพียง สองจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับซึ่งใกล้มากๆนะครับและสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับห่างจากตัวอำเภอโพธารามประมาณ สิบเจ็ด กิโลนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณ เก้าสิบ กิโลนะครับแล้วที่ผืนนี้ก็คือเป็นที่อยู่ที่ดอนนะครับที่ดอนก็คือที่สูงนะครับข้อดีก็คือน้ำไม่ท่วมนะครับเรามีการถมดินเพิ่มให้อีกนะครับเป็นการปรับพื้นที่นะครับที่ดินแปลงนี้จึงเหมาะกับการอยู่อาศัยนะครับในอนาคตนะครับซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ปลูกบ้านหรือว่าซื้อไว้เพื่อเป็นมรดกนะครับ การเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับ คือเข้าได้ทั้งหมด สี่ ทางนะครับ จากถนนเส้นหลักนะครับ ห่างอนามัยประมาณ สอง กิโลนะครับ ห่างวัดเกาะตะพุธ สอง กิโลนะครับ วัดเกาะตะพุธก็คือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรีนะครับ หลวงพ่ออุทัย หลวงพ่อตาบอดนะครับ ท่านค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ นัดเข้าชมที่นะครับ หรือโทรมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของราคาในเรื่องของพิกัดนะครับ เรายินดีนะครับที่จะส่งให้และยินดีที่จะพามาชมที่ดินนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ